เออจริงๆคำว่าเป็นดาราทำตัวลำบากไหมผมว่าคำถามคงไม่ถูกสำหรับผมนะครับต้องถามว่าเป็นนักแสดงทำตัวลำบากไหมผมว่าผมก็ใช้ชีวิตสำหรับส่วนตัวนะครับก็คือใช้ชีวิตแบบง่ายๆครับสบายๆไปไหนก็อยากไปก็ไปอยากกินที่ไหนก็ไปครับแต่ว่าเราแค่เอ่อแค่ดูแลตัวเองให้มันดูดีสุขภาพแข็งแรงนะครับพร้อมที่จะทำงานก็น่าจะโอเคแค่นั้นแหละครับแต่ว่าถ้าเรื่องการใช้ชีวิตก็ปกติครับ
อึดอัดไหมคะเวลาที่ไปไหนมีแต่คนมองหรือว่าไปไหนมีแต่นักข่าวรุม
แรกๆจะเป็นครับแต่ว่ามันยังไม่ชินครับแต่ว่าพอหลังๆเราเริ่มชินเริ่มรู้แล้วว่ามันคือการทำงานมันเป็นเรื่องปกติเราก็เลยสามารถที่จะอ่าเขาเรียกว่าสามารถที่จะดีลกับมันได้คืออยู่กับมันได้แล้วก็เข้าใจว่ามันคือเป็นส่วนหนึ่งในอ่าหน้าที่ของนักแสดงที่ต้องทำครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ที่แบบต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมอะครับ
ค่ะอย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้กลัวไหมคะว่าดาราบางคนอย่างเงี้ยเขาจะแบบว่า
ครับ ข่าวอะไรครับ จบครับ
อ่ะพี่อันต่อเลยค่ะตามสบายไม่เป็นไร
นิดเดียว